Life.
โอเคกันด้วยนะครับ สวัสดีกันครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม PoP เหมือนเดิมนะฮะ ห่างหายกันไปนานนะครับ ตั้งแต่แคสวันนั้นจบก็ไม่ได้แตะอีกตั้งแต่วันนั้นนะฮะ ก็จะมาดูของที่ ยังไงอะที่แม่งได้มานะฮะ ว่ามันได้มาเยอะไหม ก่อนอื่นเหมือนเดิม มากดพวกนี้ก่อน เฮ้ย ทอง มึงอย่าแดกทองมันเยอะนะอันนี้ เอาไว้แค่นี้ก็พอนะฮะ กิวก็ตกอันดับนั่นไง อันดับมันก็อันดับเหมือนเดิมอีก โอ้ ธงทองมึงไว้ทำไมเนี่ย มึงก็ใช้ไปที่เนี่ย50ธง50ทอง โอ้ ทองมันเยอะตั้งแยะ เฮ้ย กูได้กาวมาตอนไหนวะ กดไป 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 ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเปลือง กดไปแค่นี้ก่อน อาหารก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้แม่งนะ จะมาผ่านดันดูว่าผ่านได้ไหม เพราะว่าดันนี้มัน ค้างมาตั้งแต่ นู่นนู่นนู่นตั้งแต่นู่นน่ะ ตั้งแต่นู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นนู่นนู่น ตั้งแต่นู่นนู่นคลิปก่อนนู่นน่ะ อ๋อ พอดีอยากผ่านดูนะฮะ โอเค ค่อยๆกด ค่อยๆกด ไม่ดี ไม่ดี มันนานอย่างวะ โอ้ ไปหมด วิจัยก็เต็ม ตีบวก ตีบวก ไม่ตีบวก เกรดให้เต็ม <laughs> ไม่ต้องกลัวเปลืองตังค์ มีเยอะตั้งแยะ ตังค์กูมีน้อยนี่หว่า ไป อาเหมือง เอาเหมือง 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 สู้แป๊บ เฮ้ย ชิบหาย กิวเดียวกันนี่หว่า แม่งเอ้ย กิวอื่นก็ได้ ตัวผมก็กากเหมือนเดิมนะฮะ แอก 30,000 บับสี่ตัวเอื้อตาย S S S โอ้โห เย็ดมันคือบทอย่างนี้ อ่าฮะอ่าฮะมันคืออย่างนี้ มันคืออย่างนี้ มันคือยัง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  คืออย่างนี้ค้างด่วนค้างด่วนอย่าเพิ่งค้างเดี๋ยวไม่เอาดิเอาค้างก่อน ใส่อย่างได้บ้างเนี่ย แป๊บนึงนึง โอ้ กดไม่ได้นี่หว่า โอ้ยงดแม่ง นี่ อัพของใครดีเนาะ เก็บไว้อัพของแฮนค็อกเลยไหมเนี่ยแฮนค็อกก็อีกแค่แสนเดียว มันเอาอัพมาก่อนไป วับ เฮ้ยมันละช่างมันเถอะ เมื่อกี้นึกว่าได้แต่ไอแหทุกอย่างมาจะมาเป็นไอ้นี่เป็น เชื้อเพลิง <laughs> เป็นเชื้อเพลิง what the fuck แสดงพี่มันกดเพจ โอเคนะจะอัพให้เต็ม มันคงเต็มนะ โอ้โห เอาอัพไปเถอะมา ชอปเปอร์ อัพชอปเปอร์ดีกว่า ชอปเปอร์สำคัญมากตรงนี้ ชอปเปอร์ไงเตี้ย อ๋อมันคือเห็ดอันนี้นี่หว่า วับ เอ้ย พอกูไม่ได้แตะมานานใช่ไหมเนี่ยมันกดผิดอย่างเงี้ยเนี่ย มันอันนี้มันคืออย่างเนี้ย ขนมไหว้พระจันทร์กดไป ไหนก็เอา กูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึง ไม่เอาเพิ่งของ กดผิด ช่างแม่งกูไม่เอานะคะแนนกิวเนี่ย เพิ่มสีม่วงซะด้วย มันจะ เฮียไปไหนนี่ งับ งับโอ้โหโอ้โหฮาคิอ๋อ อ่ะ ขนมปังโอ้โห โอ้ย ฮาคิอีกแล้วนะฮะ ก็ฮาคิอยู่ดี ฮาคิอยู่ดี ฮาคิไม่ใช่ ใช่ป่ะอะฮะ กระเป๋าท่านไม่พอโอ้โหมันมีงี้ด้วย แป๊บหนึ่ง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 ขอหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่งนะ สัตว์อี จะกดจัดทำไมเนี่ย อ่ะใช้ก็ได้อ่ะ ฮาคิโอ้ยโอ้โหฮาคิว้า งับ เฮ้ย กดผิดอีกไม่แตะมานานนะฮะเกมนี้ เอามันเจอโอ้ย แม่งเอ้ย วับ คือ อ๋อคือนี่กับนี่ กับนี่ กดใช้ไป อัปเกรด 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 ปะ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  เอาปะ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  ปะ ปะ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  มันเต็มได้ไงเนี่ย ชิบหาย เสียงกูแหบไปนะไอ้เหี้ย วับ วัดแต่ภาคอ๋อนี่ไงภาค นี่ ให้ทองเอ้ยใช่โอนมิตรภาพสิ โอนไปให้ปู่มึงนะให้ปู่ไป กดมาเย่ ไอเทมขยะเปล่า ไม่ขยะนะ เพื่อนออนคนหนึ่ง ก็ปล่อยเขาไป โอ้ โอ้ ก็ซื้อให้หมดก็ซื้อให้หมดก็ซื้อให้หมด P defense อัพ P defense กว่า Professional Attack มั้ง อ้าว มา เดี๋ยวนะ อ้าว เฮ้ย คะแนนกูอะ ไม่ผ่านเอ้ย no no โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยว เชื่อมเน็ตแป๊บหนึ่ง เชื่อมเน็ตแป๊บหนึ่ง เย้ เย้ เน็ตมา กดผิดอีก เย้ ถึงว่าทำไมเมื่อกี้เอาไอ้คะแนนนี่ไม่ได้ เน็ต นี่ไงต้องคะแนน ตก ไม่ใช่ตกคะแนนนะ ได้คะแนน พูดผิดเมื่อกี้ ไปออบูกัน ออบู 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 วับ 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 ได้ตัวไหนตัวนั้น ก่อนที่จะขุดกันนะฮะ ต้องมาอัพอันนี้กันก่อน ดึงมาใส่ กดไป เนื้อไม้นี่ มาขุดกัน โอ้โห มาเยอะเหมือนกันนะนี่ ได้เจ้า เชื่อ มันต้องเต็มแน่นอน 3 ตัว ไม่เชื่อ ถ้าไม่ได้เต็มนะ ให้ตบแน่นอน ได้เต็มเหอะ <laughs> เต็มเหอะ 3 ตัวพอดี ขอขุดอีกแป๊บหนึ่ง วับ ขอสู้สักตัว ชอปเปอร์ ดับเบิลดาเมจ วับ ปับ แอก ไม่ ปับ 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 480,000 ถือว่าน้อยอยู่ ตัวผมก็กาก ตัวนี้ก็กาก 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 ตัวนี้กากสุด ตัวต้นเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวเนี่ย อ่ะ ชิบหายกดผิด อู้ ได้ของดีเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยววันนี้ไปผ่านดันกันนะฮะ ผ่านดีไหม ไม่ดี ไม่ดีแน่นอน อาจจะเกิดอาการ แพ้ได้นะฮะ โห ต่อยที 700,000 แทบตาย แทบอ้วกเลยเมื่อกี้ ค่ะ ครูจัดไหม ยัง ไม่ตาย ตายแน่ มาดูของกัน โอ้ โอ้โห 12 อันเนี่ย 12 เหมือนกัน 12 อันเหมือนกัน 12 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 เหมือน ไม่ใช่ 1 อัน อันนี้ 1 อัน อันนี้ก็ 1 อัน อันนี้ก็ 5 อัน อันนี้ก็ 1 อัน อันนี้ก็1 อ่ะ ไม่ใช่ อัปเกรดชุดทองซะด้วย ยังไม่ถึง อยากอัพแหวนมากตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็อัพได้ด้วยเย่ ถึงขั้นนี้น่าจะขั้นสุดท้ายมั้งเนี่ยเกาะอันนี้จะต้องไปอัพเกาะทองมั้ง มาอัพเกาะกันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวไหนนะ มีตัวเดียวเนี่ยที่กูใส่เกาะเทพให้นั่นไง 21,000 กับ 8,300 defense เมื่อเอามาอัพเกรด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  อัพเกรดจะได้เกรด วับ อัพได้ทีไหม ไอ้ชี้ นึกอัพได้ทีหนึ่งไปไป ปั่นไปปั่นไปปั่นไป อัพตัวนี้มั่งดีกว่าไม่ได้อัพมาตั้งนาน ไม่อัพมันไม่ใช่อัพมานานสิมันไม่ได้อัพมาตั้งแต่นู่นยุคนู้นเนี่ย อัพเข้าไป เต็มเหมือนกัน เมื่อกี้มันเพิ่มมากี่ HP นะ 24,000 โอ้ยเพิ่มมาเยอะอยู่ ไปขายของ จัดกระเป๋ากันสักหน่อยนะฮะ กดใช้ไปกดใช้ไปกดใช้ไปจัดอีกทีนึง ปลานีโม่ปลาการ์ตูน เฮ้ยขายผิดอัน ต้องขายนี่นี่ อันนี้มีอีกอันหนึ่งนี่ อันไหนวะ ใช้ด้วย ข้างหน้าบ้านก็มีมอเตอร์ไซค์อยากให้เป็นความหน้าบ้านกูจังเนี่ย เอากระทืบซ้ำ โอเคมาค่าหัวก็เท่าเดิม เพราะตูบอกได้เข้าเซิร์ฟ ถามว่าผมว่าอยู่เซิร์ฟไหนนะเห็นคอมเมนต์มาแม่งมันก็ถามมันจ้างอยู่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนก็ตอบไปเนี่ย บอกว่าอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ add มาได้แต่ไม่ต้อง add จะดีกว่า นะ โอ้นี่มันพร โอ้ซื้อมาซื้อซื้อซื้อโอเค ถามว่าผมดองว่าทำไมต้อง160,000คอยไอ้นี่คอยอันนี้คอยนี่เปิด คอยนี่เปิดได้ไหนวะ นี่คอยนี่คอยนี่คอยอัพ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 คอยอัพอันนั้น อัญมณี แม่งก็ขุดไม่ได้ไอ้นี่สักทีเนี่ยเดี๋ยวขุดให้ดู ขุดดิ อยากขุดได้เพชร6 ดาวอ่ะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเอานึกว่าใช่ไอ้ชิบหายเอ้ยกู เนี่ย เมื่อกี้ เห็นอัญมณีไม้ตายนี่เป็นอันนี้นึกว่าเป็นอันนี้นึกว่าเป็นอันนี้ เนี่ยนึกว่าเป็นอันนี้ โอ้โหเอ้ยชิบหาย อยากได้มันนี้6 ดาวมากตอนนี้ ชิบหายเอ้ยกู อัพช็อปเปอร์ดีกว่า พระเจ้า ใครมีทริคการขุดมั้งเนี่ยขอทริคการขุดหน่อย ใครพอจะมีทริคการขุดมั้งครับ ผมขอทริคการขุดหน่อย มันก็ไม่มีอะไรเกมนี้ไม่มีทริคการขุดทั้งนั้นมันอยู่ที่ดวง อยู่ที่ดวงกับตังอะอยู่ที่ดวงกับตังบอกได้แค่นี้เนี่ย ถ้าตังคุณเยอะคุณก็ขุดได้เยอะถ้าตังคุณน้อยคุณก็ขุดได้น้อย ถ้าตังคุณไม่มีคุณก็ไม่ต้องขุด แค่นั้นแหละ อ่ะขุดด้วยมือเองนะเนี่ย วับวับ ขุดทั้งหมดเลย มาดูยังไงมันก็ไม่ถึงปราสาทนี้ปราสาททองอ่ะ ให้ถึงอนาคตทันที อ้าวอาจจะมีโอกาสก็ได้อ้าว กดขุดดูนะฮะ อ่ะไม่ได้นี่ว่ะ อ่ะ แม่งไม่ไปปราสาททอง โอ้ แม่งเอ้ยกูคง ไอผ่านดันไม่ทันแน่นอนช่างมันก่อนผ่านดันเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าดีกว่า เก็บทองโอ้โหหมุนได้กี่ครั้งวะเนี่ย20 ครั้งใช่นะ ซอยหยดน้ำ โอเค ไปเก็บช็อปกัน แจของเคนเทอร์ไม่ใช่ เออท่าใช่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  มีสัตว์ที่มันเทพอยู่ตัวเดียวเองบาดูก้าไว้บาคูก้าไม่ใช่บาดูก้าดิบาคูก้า เฮ้ยกิจกรรมนี้โคตรชอบคุณแป๊บ วับ เย่ เย่ วับ วับ ชอบ เอาไม่ได้เนาะมันต้องใช้4ตัว ขายทิ้งไปจบแค่นี้ นี่ ค้างเฉย สมบัติทั่วไปสมบัติชั้นสูง ไม่เอา เฮ้ยอย่างนี้ อยากหมุนได้กล่องหมุนข่าวบ้างเนี่ยกล่องนั้นเนี่ยอ้าวไม่มีใครหมุนได้อยากหมุนได้จังภาวนา หมุน ไปเถอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เซอร์ไอ้เหี้ย นึกว่าคลิปนี้มันจะ โชคดีเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้โหทำให้ดีใจ อีกครั้งหนึ่งอ่ะปิดตาก็ได้อ่ะปิดตาอยู่ จะได้วะ ปวดตาแป๊บ จะได้วะจะได้ไหมเนี่ยปิดตา แม่งไง เครียดแป๊บนะฮะเครียดแป๊บหนึ่งขอเครียดแป๊บหนึ่ง อาจจะแป๊บก็ได้ตอนนี้เครียดหนักมาก อ้าว อ้าวสูงสุดตอนนี้ เกิดใหม่สิจ๊ะกราฟกุ้งกราฟคุง ก็ใส่ EXP สิจ๊ะถ้ามันเกิดใหม่ไม่ได้ EXP ใส่เข้าไปยัดเข้าไป แดกให้เยอะนะ กดธาตุใช่ใช่ใช่ธาตุเนี่ย ไม่ได้เข้ามาตั้งนานนะฮะ มันก็งั้นเนี่ยก็แค่ธาตุ <laughs> นี่แหละก็แค่ธาตุไอ้เหี้ยกูแม่ง โง่จริง ดู คอมโบ4คอมโบ5คอมโบ6 7 8ไหม8เฮ้ย ทำสูงสุดได้แค่10คอมโบตอนนี้ได้8คอมโบ อันนี้นี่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  นี่นี่นี่ 3คอมโบ4 มับไปปับปับปับ 1 3 4 โอเค อัปเกรดท่าซื้อ EXP กดมาเยอะๆมี 12,000 อัพแป๊บ อันนี้ใช้ 6,000 ก็อัพไปดิ ใช้ 6,000 ไม่เอาไม่อัพ อัพอันไหนดีอะ ใช้ 2,700 อ้าวไม่ใช่เลยลงใส่ธาตุ 2,700 3,100 มี 3,800 ก็อัพไป เอาตัวให้เทพให้ได้ตอนนี้ ไม่ตอนนี้ก็ยังไม่เทพ หาขี้อย่าเพิ่งหาขี้อย่าเพิ่งยัง แค่มันต้อง21 นาทีโอ้โหมันนานอย่างวะแค่กูกลับมาภายในแค่ไม่3 เดือน 4 เดือนเลยนะ ที่ไม่ได้แตะเกมนี้ กลับมาทีนี่นานจังวะ อาจจะอัพนานด้วยนะฮะ เอ้ย เฮล5สิครับ เฮล5สิ5 5เถอะ 5เถอะนะ อ๋อ เบื่อเบื่อ อ่ะประหยัด อ่ะ เก็ตกดอ่ะ อ่ะ เข้ามา เอาสุดท้ายขอกดดีกว่า ไม่กดแม่ง เนี่ยผมมีต้องเยอะต้องแยะจะเอาไปทำไมวะเนี่ยอายมณีกูแค่5 ดาวชิบหาย แม่งเอ้ย 3 3 2มันก็3 3เว้ย ได้ทองไหมไม่ได้ 2 3 4ออก กดแม่ง เจนกับมานี่ จิ๊บชอบ มันเบื่อจริงๆ วับวับวับ งับ อีก10 เปอร์ก็ยังไม่อัพนะมีแค่10 เปอร์ ถึงเวลอัพไปมันก็งั้นๆเนี่ยเวลมัน ถึงผมจะเวลเยอะกับใครเขานะไอเขากว่าใครนะ ผมก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นผมแพ้เวล89ยังได้นี่ ถึงแพ้มาน่าอายมาก เดี๋ยวเป็น PVP ให้ดูอะเดี๋ยวท้ากับเวลต่ำๆอะ คอยดูผมแพ้แน่นอนเพราะว่าของมันกากอะ ของอะหัวเนี่ยอันนี้อัญมณีมันกากเพชรมันกากอะ มันน่าเบื่อตรงนี้เนี่ย ผมคนถามน่าเบื่อจะแค่ทำไม โอ้ย อ่ะดูไป PVP ก่อน PVP เอาของก่อน บับบับโอ้วิญญาณนะมันงานมาก นี่ผมเวลนี่นะผมดูเวลผมนะ ดูเวลผมนะ ดูเวลไอ้หมอนี่นะไอ้องค์ชายอีปีนปอง โอ้โหกูแพ้นานไงเห็นไหม เห็นไหมเวลมันไม่ได้สำคัญอย่างนั้นนะ Shadow Soul กูมีตังค์กูกดได้ <laughs> อ่ะ วิญญาณวิญญาณวิญญาณอยู่ไหน มันอยู่ไหนฟะ กดอันนี้ก่อนแหละ โอ้โหกองทัพมีทั้ง6เย็ด ออกมาจะเอาแต้ม เข้ามาจะต้องออกเอาแต้ม เข้ามาออกเอาแต้ม เข้า ออก เฮ้ยผิดอัน อยู่ข้างกัน เข้า ออก เอาเย้ เข้า ออก เข้า ออกโอเค นี่ไหนวะฮาคิอ้าวอยู่นี่เดี๋ยว ก่อนฮาคิขอหา มันไปไหนวะอ้าวนี่ อิมก่อน เปิดไปให้หมด เอาอีก วิญญาณเอาอีก เพิ่มพูน 1,000 โอเค ฮาคิ มาดูความ มือดีกัน อ้าวอย่า ยังอีก ไม่ได้เว้ย โอ้ฮาคินี่ก็น้อยชิบหายเอ้ย น้อยชิบหายเอ้ยเป็นยังไงวะไม่เคยได้ยิน กินอย่างกันจัดก็ได้ เนี่ยอยากได้ฮาคิมากตอนนี้ฮาคิไอ้ฟ้าเนี่ยจะอัพเนี่ย มันใช้เยอะจังเลยเนี่ย11เชีย โอ้ยตายกูตายครับพี่น้อง ตายแน่นอนตายแน่นอนไม่ต้องกลัว อีกอย่างหนึ่ง ศึกท้าชน มันอยากออกอยากกลับเป็นไงวะ มันก็ไม่ได้ไอ้นี่ใช่ไหมมันไม่ได้ดาวใช่ไหม โอ้กิจกรรมไอ้นี่มันก็ยังมาอีกเนอะ ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยใช่ <laughs> ตอนนี้ขี้เกียจมาก แต่ก็ต้องทำพักคลิปแป๊บ โอ้ครั้งสุดท้ายเย้ ว้าวครั้งสุดท้ายเย่ กว่าจะได้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่ต้องผ่านนะมันคลิปอาจจะยาวเกินไป ก็ ขอจบคลิป เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่ง ฮะไหนของ เอานี่ อ๋อของแม่งก็นะเดิมๆ ใส่แม่งขโมยเนี่ย แม่งขึ้นไปข้างบนหน่อย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับโอเค อ๋อคลิปนี้จบดีกว่านะไม่ไหวจริงๆ26 27 นาทีเนี่ย ย่าง28โอเคไปดีกว่าครับโอเคเจอกัน ไป